สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับ pespoompunch อีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะมาล่า ทีมแพ็ควัยรุ่นนะครับ นี่ครับวัยรุ่นครับวัยรุ่น ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาดูมาชมและมาให้กำลังใจนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็ควัยรุ่นนะครับที่ เข้ามาใหม่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับพลังสูงทั้งนั้นเลย ก็เราอยากได้ฟูลทีมนะครับเราก็จะมาเปิด หลายๆตัวหน่อยงบประมาณสัก พันกว่าๆนะครับ นี่ตัวแรกเราก็ได้แล้วครับ ซินเชนโก้นะครับ นี่แบ็กซ้ายของแมนซิตี้ครับผม ตัวต่อมาครับผม โอ้โหเท้าซ้ายตัวนี้ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับนี่เป็นตัวที่ทุกคนอยากได้นะครับเพราะพลัง100นะครับตัวนี้ max level นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคนละ ID กับที่ผมเคยลงไปนะครับเป็นคนละ ID กันอันนี้เรามาเปิด ID ใหม่ อันนี้กะจะทำเป็น full team วัยรุ่นนะครับ โอ้โหเท้าขวาอันนี้ซานโชแน่นอนครับเบอร์17สุดยอดครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็พลัง99นะครับ ถ้าจะจำไม่ผิดผมเคยลงไปละ คลิปเดียวกับฮาแลนด์นี่แหละ ตัวต่อไปครับ ไปที่ โอ้โหลีกสเปนครับผม นี่ โอ้โห เท้าขวาหนักหน่วงอย่างนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ เป็นเด็กมากๆครับคนนี้อันซูฟาติครับผม เป็นอันซูฟาติของเรานั่นเองนะครับ น่าจะพลังเต็มร้อยเหมือนกัน ตัวต่อไปครับผมจะไปที่ลีกไหน โอ้โหเท้าซ้ายอันนี้แบ็กซ้ายอีกแล้วนะครับ ก็เป็นตำแหน่งซ้ำกับ ตัวแรกนะครับ นี่ อัลฟองโซเดวี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ตัวที่ konami แจกมาก็จะเป็นพลัง อยู่ที่97นะครับ max level ตัวต่อไปครับผม โอ้ยเท้าซ้ายอีกแล้วครับท่าน เบอร์19อีกแล้วครับผมอฟองโซเดวี่ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับซ้ำครับ โอ้โหซ้ำครับท่านผู้ชม สงสัยงบประมาณ จะต้องเพิ่มนะครับเพราะเราต้องการได้ทุกตัวนะครับ โอ้โหมาลีกอังกฤษบ้างครับผม นี่ เท้าขวา ก็โอเคครับผม โอ้โห ตัวต่อไปครับท่าน ลีกอังกฤษอีกแล้วครับท่าน เท้าซ้ายอีกแล้วตัวซ้ำไหมเนี่ย โอเค มันก็ต้องมีซ้ำกันบ้างครับผม ซินเชนโก้เราได้ไปแล้วนะครับ โอ้โห ตัวต่อไปครับ เราจะเอาให้ได้ทั้งหมดทุกตัวนะครับผม เท้าขวามาอีกแล้วอ๋อขออภัยครับ เป็นซานโชนะครับ ขออภัยฮาแลนด์เท้าซ้าย ตัวต่อไปครับผม ก็สำหรับทองนี่เป็นทองที่ผมเก็บไว้นะครับเป็นทองฟรีไม่ได้เติมนะครับ มาที่ลีกอังกฤษอีกแล้วครับผมนี่ผู้รักษาประตูครับ สุดยอดมากๆครับผม เป็นผู้รักษาประตูของเรานะครับ เดี๋ยวจะไปอัพพลังกันนะครับวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ย ไม่รู้ว่าการ์ดอัพเราจะพอหรือเปล่าครับแต่ละตัวนี่ ใช้การ์ดอัพกันสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวต่อไปครับผมโอ้ยมาที่นี่ อีกแล้วครับท่าน โอ้ย ซานโช มา3โอ้โหแย่แล้วครับท่านผู้ชมมาซ้ำเยอะขนาดนี้ แต่จริงๆก็ เราถ้าซ้ำอย่างนี้เราก็สามารถไปเทรดเอาตัวอื่นได้นะครับ คือเราก็เล่นไม่พอใจก่อนพอใกล้ๆ เรานั่นเราก็ไปเทรดเอาบอลดำได้ครับผม มาอีกแล้ว บอกว่าเทรดอยากให้เทรดใช่ไหมอย่างนี้เราเหลือใช้เลยนะครับ คือซ้ำประมาณ4ตัวแล้วครับซานโช ก็คือเทรดเอาบอลดำสวยๆได้ตัวหนึ่งเลยครับ แล้วก็เราก็มีซานโชเล่นด้วยนะครับ เราก็อาจจะไปเทรดเอาวัยรุ่นตัวอื่นนะครับที่เรายังไม่มี ในทีมนี้นะครับอาจจะเป็นไปเทรดเอาอาโนนะครับ เอาเท้าซ้ายมาอีกแล้ว โอ้ยไอ้หนู AMS ตัวนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ตามไม่ได้รู้จักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ตัวต่อไปครับท่านผู้ชม มาที่ลีก สเปนครับผม เท้าขวา เอาอีกแล้วครับโอ้ย นึกว่าซ้ำอันซูฟาติโอเคครับผมเบอร์4นี่ เป็นเซนเตอร์แบ็กของบาซ่านะครับ ต้องขออภัยแฟนบาซ่าด้วยผมจะพูดชื่อไปกลัวพูดชื่อผิด ต้องขออภัยจริง มาที่สเปนอีกครั้งหนึ่งครับผมโอ้ยมาอีกแล้ว นะครับ ซ้ำครับผม คือซ้ำแค่2ตัวทำอะไรไม่ได้นะครับคือเสียฟรีๆนะครับไปตัวหนึ่ง ถ้าจะให้ดีก็ต้องซ้ำ3ตัวนะครับขึ้นไป เพราะว่าพื้นฐานเด็กๆเหล่านี้ก็จะเป็นบอลเงินบอลทองนะครับ ยังไม่ได้เป็นบอลดำนะครับ โอ้ยมาอีกแล้วเป็นตัวที่5ครับผมซานโชมา5ตัวครับท่าน โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยอะไรครับเนี่ย จะบอกนะว่าซ้ำอีกนะครับท่านซานโชพอแล้วนะ5ตัวแล้วนะลูก มาอีกแล้ว โอ้ยตกใจหมด เท้าซ้ายอีกแล้วครับท่าน อาฟองโซเดวี ก็มาเป็นตัวที่3ครับท่านผู้ชม ซ้ำอีกแล้วครับท่าน โอ้โห จะซ้ำไปไหนเพราะว่ามันเราได้จะครบอยู่แล้วนะครับ เราขาดตัวไหนนี่ผมไม่ได้เช็คเลยเนี่ย ได้ครบทุกตัวหรือยังนะ ก็ยังขาดNDD นะครับ ยังไม่ได้ NDD ก็คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับผมเราก็มีงบประมาณ ประมาณ พันกว่าๆไม่ให้เกิน 2,000 ครับผม ตอนแรกว่าจะเปิดแค่ 1,500 นะครับโอ้โหมาอีกแล้วครับผม ไอ้หนู ตัวนี้ก็ซ้ำนะครับ อย่างมาอย่างละ2ตัว3ตัวแล้วนะครับ ซันโชกดไป4หรือ5ตัวนี่แหละครับท่านผู้ชมจำไม่ได้ โอ้โห เปิดต่อดีไหมครับเนี่ย โอเคเรามาจัดทีมนะครับเท่าที่เราเปิดได้นะครับเราก็ขาด LED ไป1ตัวเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเราได้มาครบเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามาดูมาชม ก็ท้ายนี้ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ